พอเพียงหลังบ้านของครูอุไรคุณวีระคุณภัควัฒน์หน้าบัณฑิต หลังบ้านมีเนื้อที่ ประมาณสองงานห้าสิบตารางวา ได้ปลูกมะเขือพริกกล้วย มะละกอ และ พืชผัก ล้มลุกต่างๆ ปลูกไว้เก็บกินเป็นผักปลอดสารพิษ และ เก็บ จำหน่าย เมื่อเหลือกิน และแบ่งปัน ผู้เพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียงเคียง ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานมา ได้ ห้าหกปี ก่อนจะเกษียณ สิ่งนี้เกิดแรงบันดาลใจจาก พ่อหลวง เดินตาม ทางของพ่อหลวงโดยได้ลงมือปฏิบัติ ได้ศึกษาหาข้อมูล จนเป็นผลงานดังกล่าว ข้าพเจ้าได้ทำ สวนพืชผักสวนครัว ปลอดสารพิษ ตามแนวทางของพระราชา ไว้กินไว้ใช้ไว้จำหน่ายตามศาสตร์ของพระองค์ท่าน ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา ต่อพระองค์ท่าน ขณะนี้ข้าพเจ้า ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้าพเจ้าได้ทำไว้ประมาณ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานห้าสิบตารางวา และมีแนวโน้มว่า จะทำเพิ่มอีกสามไร่ ที่ สวน ป่าธรรมกาโมใต้สุวรรณหน้าบัณฑิต ที่ข้าพเจ้าไปสร้างวัดป่าไว้ เพื่อจะเป็น ต้นแบบต้นฉบับ ให้ชาวบ้านได้ศึกษาหาความรู้ และนำไปประกอบ อาชีพในชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้ารู้สึกมีความสุข ที่ได้ทำสิ่ง นี้เดินตามรอยพระราชา จนเกิดผลผลิตดังกล่าว และข้าพเจ้าก็จะดำเนินงาน สานฝัน ตามศาสตร์ของพระราชา ตลอดชีวิต สาธุเจ้า เดินตามรอยพ่อของครอบครัวครูอุไรหน้าบัณฑิต โดยการทำสวนเกษตรหลังบ้าน เป็น พืชผักสวนครัวแบบพอเพียง มีมะละกอพริกมะเขือ มะนาว กล้วยน้ำว้า และหลายๆและหลายๆอย่าง ปลูกปน กันไว้ เพื่อไม่ให้พื้นที่มีที่ว่าง เหลือรับประทานและ นำไป แจกจ่ายเพื่อนบ้านข้างเคียง ก็เก็บไป ขาย ที่ตลาด รวมเงินได้พอประมาณ ถึงรู้ว่าการอยู่แบบพอเพียงตามรอยพ่อ ได้ผลจริงตาม ที่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้ฝึกทำเกษตรแบบพอเพียงมาเป็นระยะเวลา ห้าปี มีผล ตามที่ต้องการดังนี้ ทำให้มีความสุขในการทำสวน หลังจากที่ ว่างจากงานการสอนนักเรียนแล้ว ก็ได้มาทำ พืชผักสวนครัวแบบพอเพียงปลอดสารพิษ เพื่อเป็นต้นอย่างตัวอย่าง ให้กับ สังคม และนำไปใช้กับ นักเรียน ต่อไป นี่เป็นสวนหลังบ้านที่เราทำอยู่ประมาณ ครึ่งไร่นะคะ ทำให้ เรามีรายได้จากสวนพอประมาณ รายได้ไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานชิ้นนี้ ที่สำคัญคือต้องการศึกษา และเดินตามรอยพ่อเพื่อจะนำประโยชน์นี้ไปใช้กับสังคม และกับนักเรียน ที่เรารับผิดชอบ มีความภูมิใจ ในผลงานที่สร้างขึ้นมาเป็นอย่างยิ่ง เป็นความภาคภูมิใจลึกๆที่ทำให้มี กำลังใจ ในการเดินตามพ่อต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง ค่ะ
เรียนเกษตรเพื่อสร้างโลก เป็นอุทยาน เกษตรอินโดไชน่าศูนย์รวมต้นกล้าของกสิกรรมไทย ราชภัฏ พิบูลสงครามคงไว้ ก้าวอย่างมั่นใจกล้าไปด้วยความมั่นคง เราจะรุกเราจะรบให้สถานฟ้า นำปรัชญาเป็นอาวุธจุดประสงค์ กสิกรรมไทยของไทยต้องยืนยง รวมบรรจงมุ่งดำรงปักธงชัย ทหารกล้าคนแถวหน้าแห่งราชภัฏขอยืนหยัดสรรสร้างไม่ห่างหาย เราจะสู้เราจะรบแม้ตัวตายเพื่อคนไทยแผ่นดินไทยให้ยืนนานกสิกรรมไทยต้องพร้อมใจกันทั้งชาติร่วมประกาศเจตนารมณ์อย่างอาถรรพ์ชาวราชภัฏของเราขอปฏิญาณข้าคือทหารผู้กล้าหาญของพระราชา เราจะรุกเราจะรบให้สถานฟ้า นำปรัชญาเป็นอาวุธจุดประสงค์ กสิกรรมไทยของไทยต้องยืนยงรวมบรรจงมุ่งดำรงปักธงชัย ทหารกล้าคนแถวหน้าแห่งราชภัฏจะยืนหยัดสรรสร้างไม่ห่างหายเราจะสู้เราจะรบแม้ตัวตายเพื่อคนไทยแผ่นดินไทยให้ยืนนานกสิกรรมไทยต้องพร้อมใจกันทั้งชาติร่วมประกาศเจตนารมณ์อย่างอาถรรพ์ชาวราชภัฏของเราขอปฏิญาณข้าคือทหารผู้กล้าหาญของพระราชา ชาวราชภัฏของเราขอปฏิญาณข้าคือทหารผู้กล้าหาญของพระราชา ชาวราชภัฏของเราขอปฏิญาณข้าคือทหารผู้กล้าหาญของพระราชา ข้าคือท หารผู้กล้าหาญของพระราชา
พระราชดำรัสพระองค์ท่านตรัสไว้สูงล้นเราชาวเกษตรทุกคน จะไม่ยากจนอย่าสิ้นหวัง เลือกไรนาสวนชาวไทยไม่ควรอย่าหยุดยั้ง พระองค์ทรงรับสั่งนั่นเป็นแนวทางที่ดี ข้าวเต็มทุ่งนามีปลาอยู่ในน้ำจงตั้งใจคิดทำให้พืชผลงอกงามได้ผลดี ดินดำน้ำชุ่มเขียวชะอุ่มชั่วนาตาปีทำกินกันได้อย่างนี้รับรองไม่มียากจน มุ่งมั่นช่วยกันตั้งหลักใหม่ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้บอกชาวไทยทุกคน เกษตรกรรมถ้าเราทำให้เห็นผล ประเทศไทยจะหลุดพ้น ไม่ต้องกู้เงินเป็นหมื่นแสน พระราชดำรัสพระองค์ท่านตรัสไทยต้องจำไทยเป็นประเทศกสิกรรม ต้องน้อมนำทำตามแผน อย่าเกียจคร้านให้ใครๆเขาดูแคลนพี่น้องไทยทั่วแดนจะสุขกระแสนเราเมืองเกษตร มุ่งมั่นช่วยกันตั้งหลักใหม่ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้บอกชาวไทยทุกคน เกษตรกรรมถ้าเราทำให้เห็นผล ประเทศไทยจะหลุดพ้น ไม่ต้องกู้เงินเป็นหมื่นแสน พระราชดำรัสพระองค์ท่านตรัสไทยต้องจำไทยเป็นประเทศกสิกรรม ต้องน้อมนำทำตามแผน อย่าเกียจคร้านให้ใครๆเขาดูแคลนพี่น้องไทยทั่วแดนจะสุขเหลือแสนเราเมืองเกษตร